โอเคครับอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับวันนี้มากับปืนรูปทรงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เป็นลูกผสมระหว่าง Golden Eagle กับเจ้าตัวท่อนล่าง Army นะครับผมพอดี ก็พูดตรงแหละมันเป็นสองตัวที่มาพร้อมกัน นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งชิ้นบนใช้ได้อีกตัวหนึ่งชิ้นบนใช้อ่ะชิ้นล่างเสียหายเยอะนะครับ คือแต่ละส่วนมันใช้งานด้วยกัน ได้นะครับแต่อ่าเขาเรียกว่าอะไร ชุดไอตัวเนี้ย มันเป็น อาร์ หนึ่งสองเจ็ด มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่วนชุดบนเป็น Hi-Capa ของ Golden Eagle นะครับผมแต่ด้วยความที่ข้างบนเจ้าตัว อาร์ หนึ่งสองเจ็ด เนี่ย อาร์ สองเจ็ด นะครับ เสียหายเยอะนะครับอุปกรณ์ไม่ครบแบบขาดเยอะมากก็เลยคิดว่าจะไม่ซ่อมจะเอาไว้เป็นอะไร สุดท้ายแล้วพอดีได้ตัว เจ้าตัว Golden Eagle Hi-Capa มาชุดล่างเสียหายเยอะครับไม่สามารถใช้งานได้เลยเอามาลองสลับชุดบนชุดล่างลอง test ยิงอ้าวใช้ได้แก้วนะครับ จริงๆชุดบนกับชุดล่าง Hi-Capa กับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมันสามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตามแค่คุณสลับเฉยๆนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็น แม็กของ Army นะครับผมนะ วิธีการดูแลแม็กนะครับเหมือนเดิมนะฮะฉีดซิลิโคนเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไม่ต้องเยอะมากนะครับอย่าไปฉีดในตรงนี้นะ ลองลองใส่ลูกอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะอ่าลูกมันจะลื่นเกินไปนะครับทำให้ ซิลิโคนมันเกาะเยอะนะครับเออลืมบอกราคาตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับพร้อมเล่น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม นะราคาน่ารักนะครับไปยิงเล่นได้นะฮะ สภาพภายนอกก็ถือว่าเป็น two-tone ไปเลย นะมีรอยตามการใช้งานศูนย์หน้าหลังเป็นสีดำนะครับเอาไว้ตั้งได้นะครับสูงต่ำซ้ายขวาได้หมดข้างในเป็นสีเงินนะครับแต่ก็มีรอยตามการใช้งานเนาะนะครับ เนี่ยประกับโค้เลยเห็นไหม <laughs> ประกับโค้ นะครับนะเออนะฮะดูข้างใน นะครับ เอาไว้ยิงเล่นสนุกสนุกได้ครับผม นะฮะ อ่ะนะครับอ่านี่ภายในนะครับค่อนข้างเลอะนิดนึงนะฮะอันนี้ผมฉีดซิลิโคนเพื่อล้างอย่างเดียวไม่ได้ล้างเช็คความเสียหายนะครับ อ่าเราก็ไล่ออกไปเลยนะครับแบบนี้เนี่ยนี่ขนาดฉีดซิลิโคนไปแล้วรอบนะแค่ล้างนะครับ แค่ไล่เช็คดูความเสียหายเฉยๆว่ามีจุดไหนเสียหายบ้างอะไรบ้างนะครับสุดท้ายแล้ว ข้างล่างไม่มีอะไรเสียหายครับข้างบนนี่ยับเลยฮะ มาไหลไม่ครบนะครับก็เลยคิดว่า ถ้าขึ้นไม่คุ้มครับต่อให้ย้ายแล้วอะไรไปเฟรมนู้นก็ไม่คุ้มครับเพราะว่า สไลด์เขาใช้ได้นะครับแต่โครงสูงมีรอยร้าวแล้วนะครับแล้วก็พวก อ่าฮอปเรือนแตกนะครับก็เลยคิดว่าโอเคทำไม่คุ้มแต่พอดีได้เจ้าตัวนี้มาก็เลยว่าเออเอามาขึ้นขายเล่นดีกว่า นะครับแถมใช้งานได้ดีด้วยนะครับ นะ อ่ะ ฉีดล้างสักหน่อยฉีดล้างสักหน่อยนะครับ ใครที่เล่นบีบีกันนะครับอย่าลืมนะถอดล้างทำความสะอาดกันบ้างนะครับ สไตล์ขี้เกียจก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดท่านจะฉีดซิลิโคนเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นพวกตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย หรือตระกูลไฮคาปาเนี่ยแนะนำว่าฉีดแบบนี้คือสไตล์ขี้เกียจละเป็นการล้างแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ละเอียดมากมายนะฮะแต่ถ้าจะล้างใหญ่เนี่ยก็คือ การถอดเอาแบบง่ายที่สุดคือการถอดเจ้าตัวสลัก เจ้าตัวนี้ออกนะครับถอดสลักตัวนี้ออกนะฮะ แล้วก็คือถ้าถ้าจะถอดเนี่ยอ่ะ ให้ใช้วิธีนี้นะครับกดลงไปแบบนี้แล้วหาอะไรแทงเข้าไปนะครับ ไม่รู้จะแทงออกว่าพลาสติกไม่ออกต้องใช้สลักต้องใช้ค้อนไอตัวสลักค้อนตีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแน่นนะฮะใช้สลักค้อนตีนะครับพอตีออกแล้วปุ๊บเนี่ยท่านก็จะสามารถที่จะถอดชุดนี้ออกได้เลยนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลองถอดให้ดูนะครับแต่ไม่ค่อยว่างเลย ช่างท้อละ <laughs> ไม่ว่างจริงนะครับผม พอนอนน้อยก็กลางวันก็ทำงานเองมันก็เลยเหมือนอื่นๆนะช่วงนี้นะ นะครับถ้าผมตอบใครช้าก็ขออภัยเด้อพี่น้องครับเพราะว่าบางทีช่างเองก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะครับ น้องทั้งน้อยนะอ่ะนะครับประมาณนี้นะฮะนี่ล้างชุดบนละนะครับต่อไปเอ้ยล้างชุดล่างละไปชุดบนชุดบนก็จะเป็นเจ้าตัวของ Hi-Capa Golden Eagle นะครับวิธีการถอดนะครับ กดลงมาอย่างนี้ปึ๊บนายกออกได้เลยนะครับนะแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ดันตัวท่อนอกเดือนออกข้างหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ถอดล้างตัวนี้ อ่า เนี่ยตัวนี้เลอะค่อนข้างเยอะนะครับชุดบนนะก็อย่าลืมนะครับเล่นบีบีกันใครว่าไม่ต้องล้างล้างนะครับ ฝุ่นที่เข้าไปจับอยู่ภายในของเจ้าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่ล้างเลยนะครับโอกาสที่จะทำให้ปืนเราเสียหายได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่งั้นพังขึ้นมามันก็ได้ไม่คุ้มเสียเนาะดูแลถูกกว่าซ่อมครับเชื่อผมซิลิโคนกระป๋องหนึ่งไม่กี่บาทนะครับแลกกับการที่ท่านปืนท่านพังเนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะครับซิลิโคนกระป๋องละร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าเกิดมีอะไรเสียหายขึ้นมาเนี่ยท่านซ่อมที เอาง่ายคือแพงกว่าซิลิโคนแล้วกันเนาะบางทีเปลี่ยนชิ้นสองชิ้นนะครับ คือไอ้ค่าช่างเนี่ยผมไม่นับเพราะว่าค่าช่างเนี่ยความรู้สึกผมอะแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ละร้านไม่เท่ากันแล้วแต่ราคาเลยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าใครอะไรเท่าไหร่บ้างแต่ของผมเนี่ยอ่ะ สองร้อยห้าสิบค่าช่างนะครับ แต่ร้านอื่นผมไม่รู้นะนะครับเพราะว่า คิดอะไรยังไงเพราะบางท่านบางที่ก็ราคาหนึ่งบางที่อีกราคาหนึ่งนะครับไม่มีที่ไหนเท่ากัน นะครับผมนะก็ ก็ต้องดูกันเองนะครับเรื่องค่าช่างส่วนค่าไหลก็ สปริงหนึ่งตัวก็ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบบาทบางทีก็จะเจอของแต่งหน่อยก็สองสามร้อยนะครับมันก็แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่ตัวปืนอีกนะครับ นะอ่ะนะฮะเรียบร้อย นะครับ อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ ท่อตัวนี้ผมล้างแล้วเพราะว่ามามันเลอะมากนะครับท่อในผมล้างแล้ว ไม่งั้นยิงไม่แม่นนะครับท่อเลอะล้างท่อนิดนึงนะครับท่อเป็นของ Hi-Capa นะครับผมก็คือเจ้าตัวเดิมมาเลย นะฮะเรือน hop อะไร hop เป็นคอคือของเดิมใช้งานได้ดีนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับ guide rod นะฮะ อ่ะเนี่ยตอนนี้ใส่ยางบัฟมาก็จริงแต่ไม่ได้ใส่ตัวแหวนรองนะครับไม่งั้นมันจะบี้เข้าไปเลยแล้วมันจะเหมือน ไอตัว <coughs> ตัวสปริงเนี่ยเขาจะยันเข้าไปแบบนี้ครับจนมันติดแล้วก็มุดเข้าไปใต้เจ้าตัวยางบัฟนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวผมหาตัวที่เป็นยางรองที่ไม่ใช่ยางรองเป็นเหมือนอ่า ก็ลืมชื่อแกนะแต่แบบเป็นพลาสติกนะครับรองแทนนะครับถ้าใช้เป็นเหล็กก็ได้เป็นพลาสติกก็ได้แต่ว่าแต่ผมมีพลาสติกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวใส่พลาสติกเอาพลาสติกมันมันเป็นเหมือนไนลอนนะครับเหนียวเหนียวอ่ะมันจะเรียกพลาสติกก็ไม่ถูกแต่ผมมีเป็นไนลอนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายที่โต๊ะทำงานแล้วนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเพราะว่าไม่พื้นที่ในการถ่ายโต๊ะทำงานตอนนี้ไม่พอครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับนะ เอาไปยิงเล่นสนุกสนุกได้เลยนี่ก็ไปรุ่นนะฮะ เช็ดหน่อย เช็ดกันสักหน่อย นะครับเช็ดค่าน้ำมันออกนะฮะ อ่ะลงจระบีขาวนะครับเหตุใดต้องลงจระบีขาวถ้าท่านไม่ลงปืนท่านจะฝืดและติดขัดค่อนข้างง่ายนะครับจระบีขาวจะช่วยเคลือบวัสดุต่างๆช่วยเรื่องการหล่อลื่นนะครับเพราะว่าถ้าท่านใช้เป็นซิลิโคนอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าท่านไม่ได้ยิงบ่อยแต่ถ้าท่านยิงบ่อยนะครับก็ควรใช้เป็นจระบีขาวช่วยด้วยนะช่วยสักนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับทาแค่พอประมาณแต่ที่ผมทาไปเนี่ยคือผมทาเยอะไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อเนาะขอจะถึงลูกค้าขอจะเดินทางขอจะอะไรเงี้ยมันใช้เวลานะครับแล้วก็เจอความร้อนอีกนะครับ นะตอนขนส่งนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ใส่แกน guide rod นะครับ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ผมว่ามันมีตัวที่ถอดเข้าถอดออกง่ายดีนะนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับชุดบนต่อไปก็ชุดล่าง นะครับปึ๊บทาไปเลยนะฮะ ทาไปแบบ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดเล่นเองก็ไม่ต้องทาเยอะนะครับเพราะขวาเขาจะระเหยเนี่ยนานมากนะครับ ไม่เหมือนซิลิโคนซิลิโคนจะระเหยค่อนข้างไวนะ หรือซิลิโคนอีกแบบหนึ่งเป็นซิลิโคนเข้มข้นนะครับอันนั้นก็ได้นะครับแต่มันก็จะเรียกอะไรแพงนะครับหลักๆคือแพงนะ นะครับ อ่ะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่า เช็ดนิดนึงนะครับเช็ดเอาคราบซิลิโคนออกอะไรออกนะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อคลิปว่า อะไรดี <laughs> Golden Eagle นะครับ จี ดี นะครับ X อ่าไม่ใช่ชื่อคลิปชื่อรูปชื่อปกก็คง อ่า จี ดี นะครับ X Army เนาะ Hi Capa หนึ่งเก้า อ่าอะไรดี Golden Eagle X Army นะครับ Golden Eagle นะ Hi Capa X Army หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับทรงก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> นะฮะ ชื่ออาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่า หลายๆท่านก็จะเข้าใจแหละว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นเนาะน่าจะงงๆด้วยแหละนะฮะอ่าน save นะครับใช้ได้กด save หลังอ่อนใช้ได้หลังกำกำลังอ่อนร่างกายใช้ได้โอ้โหนะลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งแต่ใช้งานได้ดีมากนะครับผม นะอันนี้ก็ไกเดิมเลยนะครับผม สวยไกแต่งเอ้าตัวนี้ได้ไกแต่งด้วยนะครับว่าคุ้มนะเนี่ยใครได้ไป สามารถปรับตั้งระยะไกลได้นะครับแต่ตั้งค่อนข้างยากต้องใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กๆนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสภาพสวยงามตามท้องเรื่อง นะฮะโอเคต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัวลูกครึ่งกับลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งระหว่าง Army แล้วก็ Golden Eagle นะครับนะ มาดูกันนะครับแก๊สที่จะทดสอบก็ อี ที พัน นะครับ มันเลย กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีนะครับโดยประมาณนะก็ปล่อย นะครับผม นะ เราก็มา ใส่บุตรกันนะครับเกี่ยวกัน อืมผม ไม่ค่อยชอบ speed load ตัวเองเท่าไหร่ จริงๆไม่เชิงไม่ชอบครับเพราะว่ามันเป็นที่ตัวดันลูกของหนึ่งเก้าหนึ่งเขาจะเหมือนมีลิ้นยาวออกมานิดนึงนะครับ เวลาใส่ก็เลยจะ ใส่ยากนะครับ การใส่ลูกตรงช่องใส่ลูกก็เป็นเรื่องที่ดีกันปากแม็ก อ่า อ้าหรือหักได้นะครับผม ผมว่าอันเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือใช้มือน่าจะไวกว่า นะครับ แรงไหลออกข้างๆเยอะเหลือเกิน นะครับ เออเออเออไหลไหล ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย นะครับมาวัดความแรงกันนะครับผม มาดูกันว่าความแรงจะได้เท่าไหร่ นะครับ สามสองสาม สามหนึ่งแปด สามหนึ่งสามนะครับความแรงถือว่า มาตรฐานของเขา นะครับนะก็ถือว่าความแรงกำลังดีนะฮะ โอเคต่อมาต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะ สิบห้าเมตรนะครับมาดูกันว่า ผมจะยิงโดนไหมนะครับผม มาดูกัน นะครับ ถือว่าพอได้ นะครับผมไปต่อไปดูระยะสิบเมตรกัน โอเคมานะครับระยะสิบเมตรนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซน นะครับผมมาดูกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ อ่ะแก๊สอาจจะฟุ้งเล็กน้อย นะครับแม็กเย็นค่อนข้างไวนะครับเย็นเจี๊ยบเลย นะ แต่ไม่ใช่ปัญหา นะครับนะเดี๋ยวมา test กันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคมามา test กันอีกทีนะครับอันนี้ผมใส่ลูกเพิ่มไปแล้ว นะครับผมอันนี้ก็แม็กเริ่มเย็นแล้ว แม็กเย็นค่อนข้างไวนะครับเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อันนี้ตัวปืนนะครับก็เวลาลูกหมดสไลด์ค้างเนาะเราก็ใส่แม็กกลับเข้าไปนะครับใส่ปุ๊บดึงสไลด์ถอยหลังลงถ้าดึงไม่ลงนะครับดึงกดปล่อย นะครับแค่นี้พอนะ อ่ะดูอีกทีนะครับ มา ไง สิบเมตรพอใช้ได้นะ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะจ๊ะ นะอ่ะยิงได้เสร็จแล้วยิงเสร็จแล้วยิงได้เสร็จแล้ว ยิงเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อนนะครับผมแก๊สในแม็กสามารถคาวได้เลยนะครับผมนะครับ ไม่ต้องออกนะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวไม่กัด O-ring นะครับไม่ใช่แก๊สรุ่นเก่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแต่อย่าหาแก๊สพวกที่เป็นแก๊สกะโหลกนะครับแก๊สไอกระป๋องที่มันเป็นลายไฟนู่นนี่นั่นอันนี้งั้นนะอย่าไปใช้แก๊สเพียวนะครับกัด O-ring กระจุยกระจายและอย่างคือแก๊สไฟแช็กอย่าหาใช้นะครับกัด O-ring พังเช่นกันนะครับผมนะ อ่ะยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมยิงเสร็จแล้วนะครับให้ใช้วิธีการนะครับดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับปึ๊บถ้าดึงไม่ลงใช้วิธีการดึง ดันไปข้างหลัง นิ้วกดปล่อยลั่นไกนะครับเพื่อเหตุอะไรนะครับเหตุใดเล่าเราถึงทำแบบนี้ผมแนะนำหลายคลิปผมก็จะพูดมันทุกคลิปเพราะว่า ยังมีเคสที่ส่งไม้ซ่อมเนี่ยมีกรณีรอยแหว่งของเจ้าตัวคันแขวนสไลด์ นะครับตัวตรงนี้ นะครับค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วผมก็จะเห็นมันบ่อยแล้วผมจะเอาง่ายคือ ตัวที่ส่งมาล่าสุดนะครับที่ลูกค้าส่งมาตัวก๊อก ดับเบิลยู อี ก๊อกสิบเก้าที่โดนหลอกขายมาแล้วกันที่ไม่ได้ซื้อจากร้านผมนะเขาไปซื้อกันเองนะครับแล้วก็โดนทางนั้นหลอกมาตอนนี้ setting ใกล้จบแล้วแล้วก็มีรอยแหว่งของสไลด์ ทำให้ปืนยิงลูกหมดสไลด์ค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับผมต้องแต่งไกไอแต่งตัวสไลด์ก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะนะครับ อ่ะนะฮะ โอเคไหมนะครับ ยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่เป็นปัญหาเวลาคันแขวนสไลด์เนี่ยที่ผมให้ตบลงเพราะว่านะครับหนึ่งคันแขวนเขาจะหนากว่านะครับตัวตัวตัวแขวนตัวเนี้ยติ่งแขวนเนี่ย เขาจะหนากว่านะครับถ้าเราและตัวสไลด์เนี่ยเขาจะบากครึ่งหนึ่งนะครับเขาจะไม่ได้บากเต็มนะเขาจะบากครึ่งหนึ่งดูดีๆนะครับเห็นไหมเขาจะบากครึ่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ อืม มันสีสะท้อนไฟ ไม่เห็นนะ เห็นไหมว่าเขาจะบากครึ่งหนึ่งนะครับตรงร่องตรงเนี้ยเห็นไหม นะฮะ เขาจะบากครึ่งหนึ่งเขาไม่ได้บากเต็มนะครับพอมันบากครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้ตัวคันแขวนเนี่ยมันตบไปแค่ครึ่งเดียวโอกาสมันข่วนเยอะถ้าเราตบบ่อยๆมันก็จะข่วนข่วนข่วนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสึกได้นะครับกรณีที่สึกอะไม่มันมันแก้ไขง่าย นะครับถ้าในกรณีที่แตก นั่นคือปัญหา นะครับแตกยังไงนะครับคือร้าวขึ้นมาตรงฝาช่องคัดปอกเลยนะครับ <laughs> นั่นคือแสดงว่าถ้าต้องเปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งชิ้น นะครับสไลด์ใหม่ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับและอาจจะถึง หนึ่งพัน บาทในบางรุ่นนะครับส่วนถ้าเป็น ดับเบิลยู อี นะครับมันจะสตาร์ทที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทจนถึง สองพัน บาทแล้วแต่รุ่นนะครับนะก็เล่นให้ระวังเนาะเล่นก็ save save ระบบกันนิดนึง พังขึ้นมาท่านจะได้รู้สึกว่า คือเราพยายาม save เต็มที่แล้วกันเนาะว่าปืน บี บีกันเนี่ย ถ้าเราเล่นแบบรักษาดีๆดูแลดีถ้ามันพังขึ้นมาเรารู้สึกว่าโอเคเราดูแลมันดีแล้วนะครับเราพยายามเต็มที่แล้วพังแล้วก็ซ่อมเพราะอุปกรณ์ของพวก บี บีกันเนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมันอยู่แล้วนะครับมันจะจะพังเร็วพังช้าอยู่ที่เราดูแลด้วยนะครับเนาะประมาณนี้ครับถ้าอะไรครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บีกันฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราไลน์ @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ